สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน วันนี้เสียงใสแจ๋วเลยนะ ค่ะ เมื่อวานนี้สาวดำก็ได้ให้ 2-3 วันติดกันแล้วนะคะ ได้ให้เลข3ตัวไป8หาง แล้วก็เข้า3ตัวนะคะ แล้วก็เข้า2ตัวนะคะ ก็ดีใจค่ะ ก็ดีใจค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า สาวดำก็มีเรื่องจะคุยให้ท่านฟังนะคะ เพราะว่าพ่อปู่เนี่ย ก็ท่าน มา ประทับร่างของพระน้องนะคะ ซึ่งท่านก็ไม่ได้สูบบุหรี่ท่านเคี้ยวหมากกินหมากนะคะ ท่านก็บอกว่า ลูกเอ๋ย เลขฮานอยลูกไม่เข้ามาเป็นเวลานานหรือยัง สาวดำก็บอกว่า ก็นานแล้วพ่อปู่ไม่รู้เป็นยังไง ก็ ไม่ค่อยเข้าเลยหวย ในช่องของลูกหวยก็ไม่เข้า ไม่ว่าจะเป็นหวยซอง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นหวยฮานอย สาวดำก็พูดให้ท่านฟังตามตรงเวลาพ่อปู่ลงเต็มร่างประทับร่างนะคะ สาวดำก็จะจับ ใจความได้ คือถ้าเป็นพ่อปู่เนี่ยคือท่านจะพูด ภาคกลางเสียส่วนใหญ่นะคะ แล้วทีนี้ท่านก็บอกว่า ให้ลูกใส่ชุดขาว ถือศีล ทีนี้ ลูกสาวดำก็บอกพ่อปู่ว่า พ่อปู่จ๋าตอนนี้ลูกถือศีลห้าก่อนค่ะ เพราะว่าศีลแปดนั้น ก็ลูกยังมา ทำให้ลูกทำไอ้นี้เสร็จก่อน ทำไอ้เนี่ยทำ ไอ้ในสวนธรรมเนี่ยไอ้ทำเทปูนทำห้องน้ำอะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วลูกจะถือศีลแปด ทีนี้ท่านก็ถามว่าความจำเป็น สาวดำก็บอกว่าลูกจำเป็นลูกต้องทำงานที่ลูกคุณไอ้โน่นนี่นั่น ลูกเหนื่อยลูกล้า บางทีลูกเหนื่อยมากๆ ลูกก็ท้อมันไม่ราบรื่น หลายๆอย่างแทบทุกอย่างพ่อปู่ก็ทราบดี ลูกขออนุญาตพ่อปู่สาวดำก็พูดกับพ่อปู่ แล้วสาวดำก็บอกว่าขออนุญาตเอาเลขจาก อาจารย์อื่นๆมาลงช่อง เพราะว่าต้องการให้FC เขาได้มี ที่ดูที่เลือกแปลกหูแปลกตา ก็แล้วแต่ว่าใครจะศรัทธา ของอาจารย์ไหนๆพ่อปู่ก็บอกว่า ก็ตามใจลูก เพราะว่า FC ของลูกก็จะได้มีที่เลือก ท่านก็พูดอย่างนี้แล้วค่ะท่านผู้ชม ทีนี้ก็เป็นอันว่าแฟนคลับที่รักจ๋าถ้าหากว่าท่านไหนศรัทธา เลขของพ่อปู่ศรีสุโธ แล้วก็เลขพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้เลขตาเกี้ยงเลขปู่โอเล่ นะคะแล้วก็เลข แม่นางไม้ที่อยู่ต้นประดู่ใหญ่อยู่ข้างหน้านั่นแหละค่ะ เป็นพี่กับน้องนะคะซึ่งได้ไปหาพระ อาจารย์กับไปหาพระน้อง ตอนกลางคืนค่ะ คือตอนแรกอ่ะคือเป็นงูค่ะเป็นงูเห่า พระอาจารย์ท่านเดินจงกรมอยู่ประมาณ ท่านก็ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานนะคะท่านเดินจงกรมอยู่ประมาณถึงตีสองนี่แหละใกล้ๆท่านจะเลิกเดินแล้วท่านบอกนะคะ ก็ตัวเท่าแขนเนี่ยค่ะ ก็แผ่แม่เบี้ยอยู่ข้างหน้าท่านเลยท่านก็ถ่ายคลิป ส่งมาให้สาวดำดูนะคะ ทีนี้ท่านก็ได้บอกว่าก็เป็นบริวารของพ่อปู่ศรีสุโธ ท่านพูดให้สาวดำฟังอะนะแล้วท่านก็ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานตอนกลางคืนส่งมาให้ ทีนี้ท่านก็เลยเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวเป็นแบบนี้แหละพอท่านมาท่านเลิกเดินจงกรมท่านเลิกแล้วท่านมานั่งสมาธิอยู่แล้วท่านก็ ออกจากสมาธินอนพักผ่อน ก็เป็นแม่นางไม้เป็นพี่กับน้องอยู่ที่ต้นประดู่คือสาเหตุเนี่ยคือแบบนี้ค่ะ คือสาเหตุเนี่ยสาวดำบอกว่าพระอาจารย์ โยมพี่ว่าจะให้ช่างเขาตัดต้นประดู่ลงไม่ใช่ตัดสั้นนะหมายความว่าจะให้ตัดยอดมันที่ว่าต้นประดู่อยู่หน้า กระท่อมศาลานั่นแหละค่ะท่านเห็นอยู่ใช่ไหมเวลาสาวดำถ่ายที่สวนธรรมอ่ะเนาะ คือเป็นต้นใหญ่แล้วก็สูงมากแค่นี้สาวดำเนี่ยว่าทางอีสานเนี่ยเวลาฝนจะตกเนี่ยมันจะมีฟ้าร้องลมแรงแบบโอ้โหแบบเมื่อก่อนมีหลายต้นค่ะรอบขอบสระน่ะแล้วทีนี้ว่าปรากฏว่ายอดประดู่ค่ะมันหักค่ะน่ากลัวมาก หักซ้ายหักขวานะคะสาวดำก็ถึงได้โค่นลงหมดเลยโค่นเอาช่างให้เขาเอามาเลื่อย ทำบ้านน่ะ เลื่อยไปแล้ว 3-4 ต้นนะคะเอาไม้ไว้ให้ น้องโอเพราะว่าเขาชอบไม้เขาชอบบ้านไม้ นะคะทีนี้ก็เหลือต้นเนี้ยแล้วก็เหลืออีกต้นนี้อยู่ข้างๆกันแต่ยัง เหลืออีก 4-5 ต้นค่ะเหลืออีกประมาณ10 ต้นค่ะต้นประดู่ในสวนทำสาวดำน่ะ ต้นใหญ่แต่ว่าอยู่ ในสวนนะคะอยู่ข้างในอยู่ที่ในต้น อยู่ในสวนธรรมก็คืออยู่ในต้นกระดาษนะคะอยู่ในป่าต้นกระดาษ แต่มี 3-4 ต้นที่อยู่ขอบสระ แต่ต้นนี้น่ะสูงมากค่ะซึ่งสูงซึ่งแน่นอนเลยถ้าฝนตกแล้วลมแรงๆเนี่ยมีโอกาสหักได้เลย 100% สาวดำก็เลยด้วยความคิดที่ว่า ขออนุญาตพระอาจารย์แล้วก็ให้ท่านน่ะสื่อกับ เจ้าที่เจ้าทางสาวดำก็จุดธูปบอกเช่นเดียวกันนะคะก็เลยบอกท่าน เสร็จแล้ว สาวดำมั่นใจว่าต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยประมาณ 30-40 ปียังไงต้องมีนางไม้สาวดำคิดนะ ก็เลยบอกพ่อปู่ว่าจะจ้างช่างเขาไปตัดคือจะตัดไอ้ยอดสูงๆที่มันสูงมากเลยก็มี3กิ่งสูงๆกะว่าจะตัดตรงนั้นแล้วก็เมื่อฝนตกลงมาก็จะให้เขาแตกยอดแตกกอแตก ไอ้กิ่งก้านตรงนั้นให้มันเป็นต้นประดู่ใหญ่ที่ไม่สูงมากแล้วก็ มีเป็นร่มเป็นเงาอย่างใหญ่ไว้จะได้สำหรับ ยกศาลตรงนั้นที่ท่านขอนะคะ แล้วก็ไอ้ที่ข้างๆลงมาก็จะเป็นที่จอดรถอะไรประมาณนี้แหละ ปรากฏว่าคืนนั้นเลยค่ะนางไม้ไปหาพระอาจารย์ ซึ่งบอกว่า ไม่ให้ตัด บอกพระอาจารย์ว่าไม่ให้ตัดยอดประดู่เนี่ย แล้วสาวดำ ก็เลยมาเล่าให้ FC ฟังแล้วท่านก็ที่ให้ตัวเลขมานะคะท่านให้964นะคะ ค่ะท่านบอกว่าไม่ให้ตัดยอดประดู่ แต่สาวดำก็กลัวเหลือเกินกลัวว่า ถ้าลมแรงๆนี่หักแน่นอนนอกจากว่าแม่นางไม้พี่กับน้องนั่นน่ะยังไม่รู้เลยว่าท่านชื่ออะไรนะคะ จะให้ นอกจากท่าน ที่จะทำให้ต้นยอด ปลายต้นประดู่เนี่ยไม่หักเนี่ย นะคะแต่ว่ามันสูงมากค่ะแต่ไม่ใช่สูงกิ่งใหญ่นะมัน ยังไม่ใจเต็มที่น่ะนะคะ ไอ้ต้นที่ผ่านๆมาต้นใหญ่มากสัก40-50 ปีตั้งแต่สาวดำเกิดมาก็เห็นเลยต้นประดู่ตรงนี้ นะคะ ก็ยังหักเลยค่ะ หักซ้ายหักขวาหักหน้าหักหลังเลยเพราะว่ามันเป็นก้านมันเป็นกิ่งใหญ่มากเฉพาะกิ่งมันก็เท่าลำต้นแล้วมันใหญ่มากขนาดนั้นยังทานลมไม่ไหวค่ะเวลา ปีที่แล้วเนี่ยโอ้ยหัก นั่นลงมาเลยกิ่งอ่ะกิ่งหักทั้งหักทุกต้นเลย แต่ต้นมันนี่ 3-4 คนกอดไม่รอบอ่ะแบบ กอดต้นประดู่ไม่รอบอ่ะก็ยังหักเลยค่ะ แต่อันนี้แค่2 คนก็กอดรอบแล้ว แล้วทีนี้แต่ว่าสูงมากสูงกว่าทุกต้นเลยแล้วก็ ไอ้กิ่งที่มันสูงขึ้นไปก็แค่เท่าขานี่เองอ่ะ เท่าขาหรือใหญ่กว่าขานี่แหละแต่ว่ามันก็ กลัวว่าจะหักถ้าหักลงมาอันตรายมากแต่ท่านบอกว่าไม่ให้ตัดก็โอเคไม่ตัดก็คือไม่ตัด ค่ะ ท่านก็คงจะดูแลรักษาไม่ให้หักแล้วเนาะเพราะว่าท่านเป็นแม่นางไม้ที่อยู่ต้นประดู่ สาวดำว่าบอกกับว่าพูดกับพระอาจารย์ก็พูดไปตามภาษานี่แหละว่าพระอาจารย์ถ้าท่านแม่นางไม้มาอีกก็ถามชื่อท่านแน่ว่าท่านชื่ออะไร <laughs> สาวดำบอก <laughs> ท่านชื่ออะไรนั่งกับว่าจังสี่ล่ะ <laughs> ค่ะก็เลยมาเล่าให้แฟนคลับฟัง คือให้ท่านบอกตัวเลขด้วยนะ964นะคะของแม่นางไม้นะคะ ทีนี้ท่าน ตามที่พ่อปู่ท่านดูสถานที่สวนธรรมตรงนี้นะคะ ท่านสาวดำเคยเล่าให้ท่านฟังแล้วนะเป็นทางเดินของ พญาเจ้าเมืองนะคะเป็นทางเดินของ พญา เหล่าพญานาคก็คือเป็นทางเดินของพ่อปู่ดำ เป็นทหารนะคะแล้วก็เป็นทางเดินของเจ้าพ่อพญาแลแล้วก็เป็นทางเดินของพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้และก็ ยาพ่อปู่อุปหาราชวงศ์และ เหล่านาคนาคาเหล่าเทพเทวาของพ่อปู่ศรีสุโธค่ะตรงนั้นน่ะ ก็นั่นแหละสาวดำถึงคิดว่าโอ้ทำไมทำอะไร คือมันไม่ราบรื่นมันยากมันอะไรเนี่ยจนกว่าเราจะทำได้ถูกต้อง ทีนี้สาวดำก็ เมื่อคืนนี้ก็บอกพระอาจารย์อยู่ว่าให้ถามพ่อปู่แน่ว่าต้องทำแบบไหนแบบไหนบ้าง เพราะว่า พ่อปู่389เนี่ย ท่านให้ตัวเลขมานี่ไม่ว่าจะ2ตัว3ตัวก็เข้าปังปังปัง นะคะสร้างวัดมาก็ตั้งหลายวัด นะคะ ก็ ท่านกระโด่งดังมาตลอด แต่ท่านมาตั้งแต่ย่างก้าวเข้ามาที่สวนธรรมน่ะ ป่วยก็บ่อยป่วยบ่อยมากไม่สบายบ่อยมากแล้ววิ่งเข้าโรงพยาบาลบ่อยมาก แทบจะเอาชีวิตไม่รอดสารพัดที่ท่านเป็นน่ะ ทีนี้สาวดำก็ ตังหงิดตังหงิดในใจก็คือสังหรณ์ใจอยู่แต่ทีนี้ ท่านทักทายว่ายังไงสาวดำก็ทำตามทุกอย่างนะพูดถึงตัวสาวดำอ่ะ แต่ว่ามันก็ยัง ไม่ราบรื่นนะพูดถึงอะนะ ทีนี้ ตอนนี้ก็เริ่มราบรื่นและราบรื่นแล้ว ก็คอยดูงวดนี้ค่ะถ้างวดนี้ปังปังราบรื่นโอเค ทีนี้ผ่านฉลุยเลยทีเนี้ยเพราะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะที่สวนธรรมสาวดำเนี่ย นะคะเพราะว่าเป็นทางผ่านและข้างล่างพื้นดิน ของสาวดำนี่จะเป็นพลานหิน ซึ่งที่สาวดำบอกท่านนะว่าพ่อปู่ศรีสุโธท่านทักมา สาวดำก็ยังไม่เชื่อนะคะตั้งแต่รู้จักกับท่าน รู้จักกับพระน้องใหม่ๆนะ ก็ไม่เชื่อก็ได้มาเอาแมคโครจ้างแมคโครขุดฝั่งโน้นอีกขุดฝั่งนี้อีกเพื่ออยากจะรู้เพื่ออยากจะมั่นใจว่ามันจริงไหมเพราะว่า หินอะไรจะมาอยู่ แถวแถวนี้ไม่มีภูเขาเหลากาอะไรเลยสาวดำคิดนะ ก็เอาจะแมคโครมาขุดโอ้ยพี่น้องเอ๋ยขุดไปได้แค่ อีกฝั่งทางโน้นน่ะขุดได้แค่2 เมตรค่ะ บางที่ก็3 เมตร เป็นพลานหินทั้งนั้นเลยค่ะ จนมาถึงนี่ตรงที่สาวดำขุดสระใหญ่และยาว ความหวังก็คือท่านบอกว่าให้ขุดแล้วจะได้มีโชคมีลาภแล้วจะได้สร้างรูปปั้นพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาท่านบอกอย่างเงี้ยค่ะหมายถึง พ่อปู่อะค่ะ พ่อปู่เมื่อท่านลงประทับร่างท่านบอกสาวดำแบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาค่ะ ก็ด้วยความไม่เชื่อตัดสินใจให้รถแมคโครมาขุดโอ้ยเป็นพลานหินโดยที่ว่ารถแมคโครนี่ ไอ้นั่นลงไปไม่ได้เลยค่ะ เป็นพลานหินซึ่งเจาะลงไปไม่ได้เลยค่ะท่านผู้ชมนี่คือความจริงค่ะ สาเหตุที่สาวดำเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างในพ่อปู่ศรีสุโธและรักเคารพบูชาเทิดทูนท่านมากเพราะสาวดำจะลองท่านหลายอย่างและก็เห็นหลายอย่าง นะคะ แล้วสาวดำก็ลองและลองนี่เป็นความจริงทั้งนั้นตั้งแต่ว่าขอให้ลูกมีเงินภายในเดือน2 เดือนเนี่ย4-5 ล้านสาวดำและท่านก็บอกว่าและเจ้าจะได้ตามนั้นและทีนี้พอต่อมาสาวดำผิดต่อท่านหลายสิ่งหลายอย่าง สาเหตุที่ผิดก็ด้วยความไม่เชื่อลองของและสาวดำก็เจอทุกอย่างตามที่พ่อปู่พูด เนี่ยแหละค่ะจึงถึงได้มีเรื่องมาเล่าให้ท่านฟัง นะคะมาเล่าให้ท่านฟังเนี่ยมันเป็นแบบนี้สำหรับ FC เก่าๆของสาวดำที่ติดต่อว่าขอโทษที่ติดตามสาวดำมาตลอดคงจะรู้ว่าสาวดำเป็นคนพูดตรงไปตรงมาและตรงขินตรงเป๊ะค่ะ แล้วก็ มาลำบากเพราะความ ลองของลองก็คือพ่อปู่ว่าอย่างนั้นก็ไม่เชื่อ แบบทำคือ ถ้าสมมติว่าท่านบอกว่า ท่านให้ทำแบบนี้แล้วไม่ทำท่านให้ทำแบบนั้นไม่ทำถ้าไม่ทำเจ้าจะเป็นแบบนี้นะลูกเอ๋ยท่านนี่เพิ่นบอกเพิ่นพูดเบ้าม้วนม้วนค่ะ แต่นั่นก็เพื่อทดสอบแล้วทดสอบอีกจนเพิ่นบอกว่าลูกจะทดสอบพ่อ ไปถึงไหนลูกเอ๋ย ท่านบอก ถ้าลูกทดสอบพ่อพ่อไม่ว่า แต่เจ้าเดี๋ยวเจ้าก็จะรู้เองเดี๋ยวเจ้าก็จะเห็นเองจังสี่เพิ่นบอก บัดนี้นางบ่กล้าทดสอบไปหยังเพิ่นอีกแล้วค่ะนางเสือแล้วอ่อนยอมเพิ่นแล้ว ขอขมาลาโทษเพิ่นแล้วอ่อนยอมเพิ่นแบบราบคาบเลยค่ะ ค่ะ คิดเบิ่งว่าหวยบ่เข้าค่ะ หวยก็บ่เข้าเป็นฮานอยก็บ่เข้าเป็นหวยซองที่เพิ่นส่งมาก็บ่เข้าเป็นหวยเอาที่สวนธรรมก็บ่เข้านั่นล่ะค่ะคือนางลองกับเพิ่นบัดนี้นางยอมอ่อนยอมเพิ่นแล้วค่ะอ่อนยอมเพิ่นแล้วขอโทษกราบขอโทษขอขมาเพิ่นทุกสิ่งทุกอย่างนางเชื่อเพิ่นทุกอย่างแล้วแล้วนางก็บ่กล้าที่สิไปลองอีหยังกับเพิ่นอีกเพราะบ่มีหยังสิลองมานั่งลองหมดทุกอย่างแล้วค่ะ เพราะว่าสิเป็นว่าไอ้พระน้องได้สึก แล้วก็พระน้องได้บวชแล้วก็ได้สึกอยู่จังซี่ค่ะ เป็นขัดเนี่ยเพิ่นว่าให้สึกก็บ่สึกเพิ่นว่าให้บวชก็บ่บวชตามที่เพิ่นบอกนะตอนที่เพิ่นไปจำศีลนะคะ ตอนที่พ่อปู่ไปจำศีล3 เดือนนะคะ โอ้ยล้มลุกคลุกคลานโอ้ยพอท่านยกขอขมาท่านแล้วนะกันนั่นแหละเลขก็เข้านั่นแหละค่ะ เลขก็เข้าสองตัวสามตัวนั่นแหละค่ะก็คือเข้าเพราะว่าท่านบอกแล้วว่าให้หมุนเอา นั่นแหละค่ะนี่ก็คือความจริงทุกอย่างนะคะ ขอทุกๆท่านโชคดีคลิปนี้คุยรายละเอียดให้ท่านฟังก่อนเนาะเพราะหลายๆท่านก็ยัง ไม่เชื่อบางท่านก็อยากจะฟังเรื่องราวถ้าท่านไหนไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟังนะคะเพราะว่าถ้า FC ท่านไหนเชื่อในความจริงที่สาวดาพูดก็ฟังนะคะ โชคดีจ้า